พี่น้อง อู้ ควัน แกงไก่ก็คือตักไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยจ้า ตอนตักเข้ามาในถ้วยแล้ว นี่ อันนี้ก็คือตอนที่เฮาตัก
โอ้ย แต่สิแซ่บเนาะ
ต้มไก่จ้า ลืมบอกพี่น้องเลยว่าอีหยัง อันนี้คือต้มไก่นะ แล้วอันนี้ก็คืออ่อมกบจ้าพี่น้อง
อ่อมกบอบ โอ้ อันนี้อาหารมื้อเที่ยงนี้ค่ะ ยังอร่อยเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ต้มไก่นะคะ ใส่ใบซาติ <laughs> หัวทั้งคืน อ่อมกบฝีมือคุณแม่ อันนี้ฝีมือข่อยเด้อ ฝีมือสะใภ้ติ <laughs> อันนี้ฝีมือสาวผ้าติ
ว้าว
เช้านี้กินเมื่อไรเติบแล้วครับ
สบายดีจ้าพี่น้อง นี่ก็มากินข้าวแลงนำกันจ้า กินต้มไก่
เยอะ จะไปเนาะ สบายดีพี่น้อง กินข้าวแลงเด้อ กินไก่ ได้ครับ เยอะ
เดี๋ยวมันได้ไข่ไข่ย่านย่านไปไข่มันมีหยังดอก
ดังสะบัดโมเลย
ข้าวแลงจ้าพี่น้อง กินกับต้มไก่
ผ้า มึงดูในกล้องสิ ดังมีแต่คนโมโม นี่หันข้างไปแห่งโด่งคัก บัดเฮาได้สะ ติดอยู่กับแก้ม <laughs> หาเงินไปเสริมดัง
ตะวัน กินข้าว ตอนเฮ็ดกินลืมถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ
ปุ้ย อย่าคืออัน อย่าคือเฮือนเฮามีงานติ งานดองพระ
นอนเด้อ นอนเด้อ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน
ต้มไก่ ฝีมือใครนี่
ไว้ฝีมือดิฉันเอง
ใส่มัน
ปิด ปิด
โอ้โอ้โอ้
ปิด เปิดมันเนี่ย
เปิด เปิด เปิดให้มันก่อน
นัวคักค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายติ ใส่น้อยแซ่บน้อย
ใส่อะไร
เอ้ย บ้า เขาใส่รสดี
ใส่อะไร
จ้า
จ้า
สาวแทนโทรมา
โอ้ย แบตลูกกู
ตุงลุงตุงหลวงอยู่
แบตลูกกูเบิดตุงหลวง
สากก่อนนะ สากแบตก่อน
ตุงลุงตุงหลวงอยู่ โอ้ย
เออ
สากแบตก่อน
เออ เออ ปิดเถอะ
หม้อให้นะ
เออ ได้แล้ว ได้แล้วลูก ได้แล้ว
หม้อ
เออ มาเบิ่ง มาเบิ่ง
หม้อ โอ้ย สี
เออ
มาเฮ็ดให้แน่ เฮ็ดให้แน่
สีสากแบตเด้อ โอ้ย กูอยากหัวเลย
ระวัง
เอาลูกมา
เออ เขาสิให้เบิ่ง
อันนี้อ่อมกบจ้ะพี่น้อง ฝีมือคุณแม่
อ่อมกบอบอบ
ใส่กบดิ
ไม่มี มีแต่ผัก มาจ้ากินข้าวแลงนำกัน
มันสิกินผัก
ของมาเยอะค่ะ
กินบ่
กิน กิน อันนี้ก็จักเลาะหาหยัง
หาจอก
โอ้ จักสิอิ่มบ่ล่ะ
โอ้ ยินกินเองอีก <laughs> เมาเด้อ
บ่เยอะ เบิดแล้วนะหั่นน่ะ
เบียร์นะ ยังป๋องหนึ่งบ่
กินนะแม่ มาให้มันหน่อย
เอาบ่
มาเลยกิน
เอานะยื้อเอาในบาทเน่น ทางสั้นล่างเด้อ หมองกูยื้อเอานั่นล่ะ อะไร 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 ทั้งมันดังมากกว่าตุ่มเศร้าเด้อ
หมดไปแล้วถ้วยหนึ่ง เสียงมา
สดค่ะ
ขม
เออ กินเบิดมื้อ
เบิดความแซ่บแต่บาดเลย
เนี่ย
อ้าว ข้อยซีมตัวนี้มันเย็น มันไปสดตัวนั้นมันฮ้อน
ฮ้อนเท่ากัน
ฮ้อน ฮ้อนเท่ากัน
ตัวนี้เย็นกว่าตัวนั้น
เอาแล้วน้ำหลังเนาะ ว่าปรุงปุ๊บเพิ่นมาปั๊บ
อันนี้กบ กบ กบอยู่ไหน เราไม่เน้นกินกบ เราเน้นกินผัก นี่ค่ะ
ตัวกอคือกัน
อันนี้ค่ะ กบไก่ กบไก่
ออกกุ้งไก่ค่ะ เออ กบไก่
มันมีแต่แค่หนึ่งต่อตัวเดียว เจ้านายบอกมา ขาตัวกอเด้อเพิ่นว่า มันเนี่ยฟาดขาไก่ต่อมา โอ้ย ก็เล่าเลยขาตัวกอ กอแล้วไง กออึ กออึ
กออึ
กออึ
อึ
กอของอึนะ
กอมอึ
กอมาอึ ปันอันนั้นอีกแล้ว กออีหยังก็ว่า กอกระต่ายอีกแล้ว
แต่เพิ่นว่าที่มากคือกอหมากอึ เขาสิกอหมากอึนำเพิ่นบ่
กอหมากอึ กอหมากอึ ตามไปซื้อเลข เลขออกเลขกระต่าย กูว่าแล้วติ ก็กระต่าย
กอกระต่ายเอ้ย เคยเห็นบ่พี่น้องกอกระต่าย
ว่าแล้ว
ว่าแล้วบอกว่าให้ซื้อกอกระต่าย
มาพังกัน
บ่ถือว่ามันเลขนะ
มันออกกอกระต่าย
มันจะช่องมันกี่ 5 โมง 6 โมงมันก็ได้จ้ะ
2,000 กีบ
ฟังคือ
ไม่ใช่ 2,000 บาทนะ
มีหัวใจกินเลยค่ะ
ฉันไม่มีหัวใจ ฉันต้องกิน หัวใจคนเฮาอยู่ตรงนี้
อันนี้หัวใจ อันนั้นหมากไข่หลัง
หมากไข่หลัง
โอ้ย จะเป็นฮ้องม่วนฮ้องซื่นแต่ได้อีแม่อีพ่อเอ้ย
ของแฟนมา เราไปเกลือมัน
มาโต สู้ๆ สองคน ยังสองคนพี่น้อง สู้ๆ <laughs> เย้ สู้ๆ สู้ๆ เฮียงเฮียงกันนี่ สู้ๆ ไผสิเป็นคนชนะเลิศ แม่นหยังเกาะ ไอ้ผากินปลา
อยากได้ตีนไก่บ่จ๊ะ
อยากได้ตีนนำมืออีผา
มาเอาได้ไหม
ไปเอาได้ไหมขอไก่
อยากได้ตีนไก่
บ่เปื้อนบ่
เปื้อนกำลังเอา
อยากตีนไก่บ่
ตะวันสบายดีแน่
สบายดีป้าลุงก่อน
โอ้ย โอ้ย
มาย่านแท้
โอ้ย
มาย่านแท้
คนอะไรชอบตีนไก่ เห็นแล้ว
โอเค โอเคจ้ะพี่น้อง อิ่มแล้วตอนนี้ก็คือ
นั่งลง
จักเสียงหยัง เสียงโทรศัพท์หรือเสียงโทรทัศน์
โทรทัศน์
โทรทัศน์ เสียงลงให้แน่
โทรศัพท์
ยังอยู่พี่น้อง เอาไว้กินพรุ่งนี้ ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บบ่ตะวัน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องฟ้าใสสาวลาวนี่เด้อพี่น้อง โอเคจ้ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า